อยู่กับช่องใหม่ Lemon TV เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเล่น Murder Mystery สองนะก็ขอโทษด้วยนะ เราหายกันนานมากๆเลย เราหายกันนานมากๆเลย เอ้าเริ่มแล้วทุกคน อันนี้ดูซิว่าเราจะได้เป็นอะไร ทุกคนเชื่อป่ะว่าเราได้เป็นผู้บริสุทธิ์มากกว่าห้าสิบร้อยล้านแล้วเราไม่เคยเป็นได้เป็น เอ่อฆาตกรเลยสักครั้งเดียว อุ้ยแมปอะไรเนี่ย เราไม่เคยเล่นแบบนี้เลยแบบโหมดเนี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมเขาน่าสงสัยจัง ทุกคนคิดว่าใครเป็นดีอ่ะ มันเป็นด่านที่แปลกมากเลยอ่ะ เอาง่ายๆคือเราไม่เคยเล่นนั่นแหละ <laughs> อุ้ยเราแอบตรงนี้ได้ไหมอุ้ยมันไม่เนียนเลยอ่ะ เราสายแอบค่ะ เราไม่ได้สายอะไรเลย สู้ไหมไม่สู้แอบอย่างเดียว <laughs> ไปเร็วๆซ่อนซ่อนยังไงดีซ่อนยังไงก็ได้ให้มันเนียนเนียนซึ่งถามว่าเราซ่อนเนียนไหม บางครั้งก็เนียนบางครั้งก็ไม่เนียนเนาะ ดูดิ เราบินได้เราอยู่ตรงนี้ เราอยากรู้มากเลยว่าฆาตกรเป็นใครอะ แต่เราไม่กล้าที่จะโผล่หน้าไปดวล ดูดิทุกคนเราเก็บมาได้แค่หนึ่งอันเอง ไม่เป็นไรค่ะ เอาไม่แคร์ วิใครอะ เราต้องอยากรู้อยากเห็นค่ะ เราจะลงไปด้านล่างดิเขาน่ากลัวมากเลยอุ้ยเขาปามีดกันเลยเมื่อกี้เฉียวหน้าเราเป็นนิดเดียวเองทุกคน น่ากลัวมาก เขาปามีดกันไม่งั้นคือแบบ ทุกคนเห็นนะ ทุกคนเป็นพยานนะว่าเฉียวหน้าเราไปนิดเดียวเองเมื่อกี้ น่ากลัวมากทุกคน เขายิงกันอยู่ เรานั่งลงดีกว่า อุ้ยอะไรเขาถืออะไรอ่ะ ขอลูกบอลเหรอ ใครเป็นอ่ะทุกคน แล้วเราเข้าดีกว่านะ เฮ้ย ทุกคนเราตายแล้ว เข้ามาได้ไงอ่ะ อ่ะอ่ะทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าใครเป็น ใครเป็นอ่ะ คนนี้เป็นนะ คนนี้ปะที่ปามีดเฉียวหน้าเราเป็นคนเดียว น่าจะใช่มีอยู่คนเดียวอะ คือไม่รอดครับอีกหนึ่งศพ อันนี้คือดูทุกคนนะ แล้วคนนี้ก็คือชิลจัด ทำอะไรโคตรชิลเลย <laughs> แล้วคนนี้นายอำเภอ นายอำเภอไม่มีหัวด้วย โอ้ my god อ่ะทุกคนดูซิเขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไรทุกคนดู หยิบปืนขึ้นมาแล้วไงต่อ ยิงครับผม ตอนนี้นะคะเป็นช็อตที่มันมากเลยนะคะ ฆาตกรถูกนายอำเภอยิงแบบจังๆเลยค่ะ นะตอนนี้ก็มาฮะ โอเค โอเคก็ ไปเลือกแมปไปเลือกไม่ใช่แมปดิไปเลือกด่านกันเถอะ เอ่อ ด่านไหนดีทุกคน เอาเป็นด่านนี้ก็ได้แต่ด่านนี้มันจะดูแคบๆไม่ค่อยมีที่ซ่อนนะทุกคน แบบเนี้ยใช่ปะ อันนี้ใช่ปะที่ไม่ค่อยมีที่ซ่อนน่าจะใช่นะ
อืมอืม อืม อืม อืม
บอกทุกคน ไปกันครับ ดูซิฉันจะได้เป็นอะไรผู้บริสุทธิ์ทุกคนเราเคยแอบตรงนี้แล้วฆาตกรไม่เห็นเราอ่ะ อ่ะอ่ะไม่ไม่เป็นไรละกันปะปะ หาที่ซ่อนเนียนก็ได้นะ
What?
โอ้ย ทำไมเราไปไม่ได้อ่ะ ใครเป็นจงออกมาซะ ทำไมเขากลัวกันแปลกๆวะ เฮ้ยทุกคนเราเห็นเหรอ นั่นผู้หญิงคนนั้นเป็นเราเห็นนะ
ใคร
อย่าคิดว่าดิฉันตาบอด แอบแอบที่เดิมแบบที่เดิมดูดิเขาจะฉลาดไงเขาจะเอ่มฉลาดบ้างไหมว่าเราอยู่ตรงนี้เฮ้ยเราไม่ได้ด่าใครโง่นะ ไม่ได้ด่าเลย
เบลอ
มันจะไม่เนียนนะทุกคน ทุกคนเอาหน้าตอนนี้ก็ได้ อืม ชิดๆหน่อยก็ได้นะ อืมอืม อืมทุกคนเรากำลังนั่งให้มันโอเคอะ
I am this merchant.
โอเคนะโอเคแล้วนะ อุ้ยเหรียญน่าเก็บอะแต่เราไม่กล้าลงไปเก็บมาก
อืมอืมอืม
ตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะ
เหลืออีก สอง
ไม่รู้อะทุกคนเราเราแอบที่เดิมแล้วเราเก็บเสร็จแล้วก็แอบเหมือนเดิม โอ้หายไปไหม เก็บเพิ่มมาหน่อย อุ้ยทุกคนเราเห็นอะไรแวบๆอะ ดูสิว่าฆาตกรอยู่ไหน ดูไม่ได้หรอกแค่พูดไม่งั้นแหละ
อี
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
สวัสดี
โอ้โหทุกคนเขาเห็นเราเว้ยตอนแรกเขาไม่เห็นเราเลยอะแต่เราแอบเนียนเลยแต่ฆาตกรเขาฉลาด
This morning.
คนนี้เขาฉลาดเกินไปเรากำลังแอบอย่างมีความสุขเลย <coughs> ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออืมขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่เราอะเอาหูฟังไปไว้ไหนเราก็ไม่รู้ อุ๊ยอะไรดีอะด่านนี้แม่อะด่านนี้ไม่ อืมสถานีเราไม่เคยเล่นเราก็อยากลองเล่นบ้างก็ดีนะ เธอเลือกอันนี้บ้างก็ดีนะคะ โอ้โหเอ้ยได้เล่นแบบนั้นแน่เลย ตัวอยากเล่นสถานีรถไฟนี่นะ ตอนนี้ก็กำลังรอนะคะ ผู้บริสุทธิ์อีกแล้วทุกคน เราเป็นหลายรอบมากเลยนะผู้บริสุทธิ์อะ แล้วคือเราเล่นในโทรศัพท์มันดูเวลาไม่ได้ โอ้ no ละลายมากเลย เฮ้ยถ้าเราซ่อนตรงนี้เราจะเนียนไหม เราก็ไม่ถือว่าเนียนอะ ก็จะกด เหมือนเขาก็สามารถฆ่าเราได้อยู่ดีอะ เราหาแต่ที่ซ่อนอะเราไม่เคยอะไรเลยอะ คือแบบไม่เคยอยากรู้อยากเห็นเลยคือแบบเฮ้ยตรงนี้ซ่อนดีไหมอะอะไรตรงนี้ ซ่อนหมดค่ะพี่ ผมอะ ชอบซ่อน ผมไม่ชอบหา ป๊อปปี้
ไหน
เราจะมาส่องนะว่าใครเป็น อ้าวผู้ชายคนนั้นเหรอ เฮ้ยมันมีคนเยอะมากเลยเรารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่เลย เฮ้ยแอบตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยฆาตกรก็เห็นดิถ้าเขาไม่ชะเง้อมองดูอะ มันก็ไม่เนียนน่ะ อืม ลองไหมลองลองไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ได้สิ เราต้อง เราต้องไปเฉยฉาย ไม่ทุกคนเราอยู่นี่สรุปโดนฆาตกรเอามีดปาใส่ตายห่า ทุกคนเรากลัวมากเลยเราแอบแล้ว แล้วก็ชะเง้อไปดูนิดหน่อยว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ โอ้ย โอ้ยทุกคนคนนั้นเป็นไม่ถึงเป็นนายอำเภอ
วัดอีก
เฮ้ยทุกคนชนะแล้ว เฮ้ยเธอเก่งมากเลย อ่ะทุกคนคนมารอบต่อไปเลยนะ เราก็จะไปเลือกแมปเหมือนเดิมนะคะ นะคะนะคะอุ้ยอยากเล่นแมปนี้อ่ะ หรือจะเอาแมปนี้ดี เอาแมปนี้ดีกว่า ใหญ่ดีนะ แล้วก็มีที่สั้นด้วย เราก็เคยโลกเนาะ แล้วเราก็เสียวที่จะโดนฆ่าเหมือนกัน นะ อ่ะ รอรอบต่อไปเลยค่ะ อุ้ยใครเข้ามาเล่นกับเราด้วยอ่ะ ไม่ทันรู้เลยว่าผู้ใดเล่นมา ใครอ่ะ เราขอดูนะ อุ้ยไม่ต้องดูแล้ว ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว โอ้ย ปล่อยเกินผู้บริสุทธิ์อ่ะ อืม โอ้ทุกคนอะไร เฮ้ยทุกคนเราเราไม่อยากอยู่ใกล้ใครเลยอ่ะ เรารู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลาเลย เฮ้ยตรงนี้เนียนมากเลย นายอย่าเข้ามาดิ อย่าเข้ามา นายอย่าเข้ามา ออกไป
กลับไปดิ
อย่าเข้ามานะ อืมเนียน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 อยู่นิดหน่อย เฮ้ยทุกคนเขาต้องทำอะไรอ่ะ เราขอดูนี่นะดูดูเพื่อนเนี่ย ทุกคนอะไรเนี่ย
อืม อืม
อืม ฆาตกรคือใครอ่ะ ฆาตกรยังไม่บอกเลยว่าตัวเองคือใคร อืม ดูสิ ใครคือฆาตกร
T V
ดูซิว่าใครคือฆาตกร
This is the murder.
ทุกคนเห็นฆาตกรไหมขนาดเรายังเห็นเลย
Spider
ถ้ามีเสียงอะไรต้องขอโทษด้วยนะ เราไม่ได้มีห้องส่วนตัวนะ เราอยากรู้ตัวเองอยู่ไหนอะ เราถูกผนึกไว้ในต้นคริสต์มาสเหรอ ทุกคนนะชนะแล้ว
Yes. F K murder F K murder.
ทุกคนคือแบบมันเหงาไหมอะคือ ถ้าถ้าใครอยากให้เราทำอะไรในแมปนี้ก็บอกไว้ได้นะคะ เราพร้อมดีเสมอ ถ้าเรากล้านะ
เก่งมากเลย
อ่ะ ไหนๆก็จะเที่ยงแล้วก็ขอตัวก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ เราจะตั้งใจทำคลิปนานๆนะ อย่าเลิกติดตามเราเลย ฮิฮิ อืม